โอเค สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งครับ สวัสดีครับออฟนะครับ
ออฟจุมพล
โอ้โหเอาจริงๆไม่ได้เจอท็อปแท็บนานมากคิดถึงสุดๆเลยอะ
คิดถึงพี่ออฟมากทำไมเราไม่ค่อยได้เจอกันตามอีเวนต์แบบนี้นะ
จริง เพราะว่าคุณคิวแน่นไง คุณไปอีเวนต์ต่างๆทางนี้เขาใช้คุณกันหมดแล้วท็อปแท็บ
บ้า จะบ้าเหรอ ผมก็ต้องกินต้องใช้ก็เลยขอแวะมาเจอ <laughs> ขอแวะมาเจอปอนด์ภูวินขอแวะมาเจอพี่ออฟบ้าง
โอเค ได้
คือถ้าเป็นพี่ออฟเนี่ยโอ้เรารู้จักกันนะน่าจะเกิน10
ครับ
ปีนะ
10
เกิน10 ปีตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยพี่ออฟก็แบบหิ้วเป่าผ้านะเป็นเด็กแนวหิ้วเป่าผ้าแล้วก็ใส่แบบแจ็คเพอร์เซลนี่
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ แล้ว
ทำไมยิ่งพูดไปฟังเหมือนพี่เตเลยอะ
<laughs> ไปถึงใครเนี่ยเหรอยุคเดียวกัน
ประมาณนั้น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 
ไม่
สมัยก่อนพี่เป็นประมาณนั้น
ใช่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 แต่พี่ดึงสติตัวเองได้เร็ว
อ่า
ใช่
คือพี่เตเขาไปแล้ว
ครับ ใช่ใช่
ไม่แต่พี่เตพี่ออฟเนี่ยคือรู้จักกันรุ่นเดียวกันมาเลย
ใช่ครับ
รู้จักกันมานานมาเลย
เกิดปี 91 เหมือนกันไงออฟกับเตออฟเต
เป็น
อาร์มวิกเตอร์
อ๋อ91 Line
ยาซา
ที่วันไลน์
อ๋อก็คือจะซีๆกันไปนะอ่ะวันนี้พี่ออฟรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมภารกิจคู่ซ่าของเรากับแฟนต้าและก็เทสโซครับ
ดีใจมากครับผมก็มาในฐานะพรีเซนเตอร์นิดนึงนะ
ไอ้ยา
ขอพูดหน่อยมีอันเดียว
มีหลายอัน
อ๋อ
มีอันเดียวได้ไงพูดเป็นเล่น
อ๋อโอเค มีบ้างครับแล้วก็รู้สึกดีใจมากที่ได้มาร่วมสนุกกับน้องๆด้วยครับผม
เป็นเกียรติพวกผมมากกว่าที่ได้มาร่วมสนุกกับพี่
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับก็ภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เทสโต้ไง
ถูกต้อง
ใช่ไหมแล้วก็เหมือนแบบปอนคู่กับภูวิน
ใช่
เดี๋ยวไม่แน่ครึ่งปีหลังอาจจะมีออฟคู่กับใครอีกสักคนหนึ่ง ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ
เป็นไปได้นะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ถ้าเสียงดีมันก็อาจจะมีก็ได้ พูดไปเลยขายไปให้หมด
แล้วพอพี่ออฟพูดเสร็จหันไปสบตาพี่ลูกค้าด้วย
ครับ ใช่หันดิต้องมอง
หันสบตาแบบสบตาแรงด้วย
พูดแล้วต้องหวังผลครับผม
นะ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับพี่ออฟจริงๆนะครับตัวท็อปของเรามาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าวันนี้เราก็ต้องมาทำภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เทสโตกันด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
เอางี้ในสคริปต์เนี่ยเขียนเลย วันนี้ปากปีก็จะดูเหงาๆหน่อยไม่มีการอุ๊ย
อุ้ยแต่เมื่อกี้พูดไปก่อนแล้วไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่นะฮะ
จริงๆแล้วอยากจะอุ้ยให้แทนแต่มันก็คงไม่เหมือนแบบคนนั้นอะเนาะ
จริงๆก็ไม่แน่
ของคุณมาคู่กันคุณมีสิทธิ์พูดอะไรเหรอ คุณจะมีสิทธิ์พูดอะไรเหรอนะ
เราคู่กันแทนวันนี้เป็นดูโอคนแก่
อ่ะได้ ได้เลย ถามจริง ร้อนปะ
เหงื่อออกเลยครับ
ร้อนออกค่อนข้างร้อนเนาะ
ค่อนข้างร้อน
โอเคโอเค
จริงปอนก็2 ชั้น
สองชั้น
ปอน 2 ชั้นภูวิน2
ใช่
ชั้นพี่กี่ชั้น
ใช่ สองเหมือนกันแต่ว่าเป็นแบบบางๆใช่
อ๋อ นี่ของผมล่อไป3เลย
ดีนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามาทำภารกิจเราต้องแบบเต็มที่อยู่แล้วครับ
ไม่เป็นไร ทำงานใช่ฮะพี่ออฟครับวันนี้เนี่ยเรามี lucky fan 15 ท่านที่อยู่ในตรงนี้กับเรานะฮะแต่ว่ายังมีแฟนๆของเราอีกมากมายเลยที่มากันตั้งแต่เชื่อว่าตั้งแต่ก่อนห้างเปิดที่มารอพี่ออฟกัน
ครับ เห็นในทวิตเตอร์วันนี้ คุณต่อแถวกันตรงนี้ใช่ไหม แล้วเยอะมากไปถึงป้ายรถเมล์ ใช่เพราะมันเริ่มที่ป้ายรถเมล์พอดีไง
มา
อ๋อ
เริ่มหน้าห้าง
อ๋อเริ่มหน้าห้างแล้ว
แต่ไม่ได้ต่อรอพี่นี่ต่อกิน KFC ตรงนี้
อ๋อ
ไม่ต่อกินแฟนต้าต่อกินเทสโต้
ถูกต้องครับผมอ่ะวันนี้เราต้องทำ
นะฮะมารอพี่นี่แหละ
เออใช่
เดี๋ยวพี่ออฟต้องเรียกมา5คน
ครับ
มี number 1 ถึง 100ให้พี่ออฟเนี่ยเลือกมา5คนที่จะมาอยู่กับเราใน
อือหือ
fan zone ตรงนี้
เดี๋ยวนะพูดว่าอะไรอ่ะ
100เอาพูดว่า100
อ๋อโอเคโอเคเอางี้ก่อนขอเป็นเลขที่ตัวเองเกิดก่อนวันเกิด
วันที่
20 20
20ครับเบอร์แรกนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครเบอร์20เดี๋ยวทุกคน
ไม่เป็นไรนะเป็นแฟนคลับปอนด์ภูวินก็อยู่ทีมพี่ได้นะเอาจริงๆตบมาให้หมดมันจะตบมาให้หมดครับผม
จะมี ครับก็มางานเดียวกัน
ฮะ
เดี๋ยวจะมี wristband อยู่นะฮะก็จะเบอร์ 20
20มีไหมครับอยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ใช่ไหมโอเคพี่ขอรบกวนหนูมาอยู่ทีมพี่หน่อย
อยู่ตรงนี้ <laughs> แทบจะกราบอ้อนวอนเลยทีเดียว
นะ ครับ ต่อไป
ต่อไปมีวันเกิดแล้ว
แล้วต้องมีปีเกิด
91 91
91 หนูเหรอ ยกมือระวังหน่อยเดี๋ยวโป๊ลูก
ได้มา2ท่านแล้ว
ครับ
มีวันเกิดมีปีเกิดแล้ว
เราก็ต้องมีสาธุ99
สาธุ99นี่คน99
หนูเหรอ
ใช่
เอามาสิ ต่อไป
มีวันเกิดปีเกิดสาธุ99
แล้วเราเพิ่งบอก หวยเพื่อนถูกไป
เฮ้ยบอกใครอ่ะ
บอกไอ้ใครสักคนหนึ่งอ่ะมันถูกอ่ะ
แล้วทำไมตัวเองไม่ซื้ออ่ะ
ลืม
อ๋อ
78
78
78มีไหม
78อยู่นู่นครับ
อ้าว78ตรงนี้
78สวัสดีครับแฟนคลับปอนด์ภูวินใช่ไหมครับ
อุ้ยถ้าพี่ใบถูกนี่คราวหลังพี่บอกผมด้วยได้ไหมอะ
พี่เวลาบอกถ้าบอกออกสื่ออ่ะผิดหมดปิดสำนักได้เลย
แต่ถ้าไปกระซิบบอกเพื่อน
ได้อยู่
งั้น
กระซิบตอนนี้ได้ไหม
เอาเบอร์อะไรอ่ะ
วันนี้วันอะไร
ตอน นี้กี่คนแล้วอ่ะ
ตอนนี้4คนละเอางี้คุณพี่ออฟเนี่ยเพิ่งมาโชว์แบบแปลนบ้านใหม่ของเขาตอนนี้สร้างเสร็จยัง
สี่ ครับ ตอนนี้กำลังจะลงเสาสิ้นปี
การจะเสาสิ้นปีอ๋อยังไม่มีเบอร์อะไรเขาเรียกอะไรเลขทะเบียนบ้านอะไรดิอ๋อโอเคงั้นข้ามไป
ใช่ ยังไม่มียังไม่มียังไม่มี ยังไม่มีแต่ว่า รับทุกงานนะครับ
แค่ลงเสาแรกมันก็แพงแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่ช่วงนี้
แต่มันจะต้องมีโซฟาอีก
ค่าเหล็กแพงมากค่าเหล็กแพงมากต่อไปครับ ตรงนี้เหนื่อยมาก
ใช่ตรงนี้เขาทุ่มเทเพื่อพี่จริงๆนะเนี่ย
100อ่ะ
100 อ่ะ 100
100 100 ไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธอย่าโกรธดิอย่าโกรธดิอย่าโกรธดิ
มา ได้5คนเรียบร้อยแล้วนะครับพอเลือกมา5หมายเลขแบบนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าภารกิจต่อไปของเรานะเป็นภารกิจที่ต้องอาศัยทีมเวิร์กเป็นอย่างมาก
โอเค ครับ
แล้วก็เป็นภารกิจที่ผู้แพ้เนี่ยต้องเจอกับบทลงโทษแก็ผู้ชนะจากคุณ3คนมีเพียงคนเดียว
คนเดียวเท่านั้น
อ๋ออันนี้
ใช่
ไม่เป็นทีมแล้วนะจ๊ะ
เดี๋ยวนะ
ไม่เป็นคู่แล้วนะจ๊ะ
ไม่เป็นคู่แล้วเป็น 1v1 v1
โอเค
1 v 1
ปอน versus ภูวิน versus ออฟจุมพล
yes sir
นะฮะ
โอ้ยโอ้ยยี่แต่พี่ออฟมีประสบการณ์เยอะนี่เป็นแบบเจ้าพ่อสกูเรนเจอร์นะนะ
ด่ากูแก่ปะเนี่ย ไม่ได้ด่ากูแก่ใช่ไหม
นิดนึง
ใช่ใช่ใช่พี่ถ้าอยู่ในโรงเรียนพี่เอาจริงพี่สู้ตายพี่สู้ตาย
ยังไม่มีใครพูดอะไรเลยพี่ร้อนตัวทำไม
มันฟ้องอ่ะ
โอ้จริงๆนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวเกมนี้เดี๋ยวเราจะมานั่งเล่นกันตรงนี้เพราะว่า LED เนี้ยจะเป็นตัวที่บอกคำตอบของเราที่ต้องดูใช่
อ๋อ โอเคโอเค
เราเลยจะทำการนั่งเล่นกันแบบชิวๆเหมือนเรามาเจอเพื่อนนะถึงแม้ว่าข้างหน้าจะเป็นพี่ๆลูกค้าก็ตาม
LED อ๋อเราจะนั่งเล่นตรงนี้เหรอ อย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ ผมขอโทษนะครับ
สวัสดีนะครับพี่ๆ
ผมขอโทษนะครับ
สวัสดีครับ
นะฮะ
โอเค
ห้ามหันไปข้างหลังเลยนะสามคนนี้ห้ามหันเลยนะ
ได้เลย
เสร็จปุ๊บนะฮะทางข้างหลังเนี่ยจะมี11คำ
วี
พี่ก็ไม่ต่างกัน
นะครับ
ครับ
หมวดหมู่ก็คือ สิ่งของต้องคู่กันเสมอ
ครับ
เช่นไม่มีเฉลย
อ๋อโอเค
ทำมาแอบดูนะฮะทีนี้เนี่ยคนที่อยู่ด้านล่างนะครับเมื่อกี้เนี่ยมี lucky fan 15 คนรวมกับ5คนที่พี่ออฟนำขึ้นมาเป็น20คนจะต้องช่วยกันทำท่าทางนะห้ามพูดเลยห้ามพูดห้ามตะโกนช่วยกันทำท่าทางให้เป็นคำที่เฮ้ยมันเป็นสิ่งของที่ต้องคู่กัน2อย่างเนี่ยมันคืออะไรเพราะฉะนั้นคำตอบต้องมี2คำตอบถูกไหมเพราะมันคู่กัน
โอเค ครับ
ถ้าเกิดว่าปอนหรือว่าภูวินหรือว่าพี่ออฟอยากจะตอบต้องพูดคำว่าภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เทสโต้ขอตอบว่าอย่างนี้
ภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เทสโตออฟขอตอบว่า
ถูกต้องอ่านได้
ปอนกับภูวินต้องคู่กันครับ
ถูกต้อง
โอเค
อันนี้คำตอบที่ถูกใครที่พูด
ครับผม
keyword นี้ไม่ตรงผมไม่ให้ตอบเลยนะ
ได้เลยได้เลย
นี่ เป็นพิธีกรมาเทียบนะโอเค
ครับผม
ผมขออีกรอบ
ขอรอ ขออนุญาตซ้อมนะ
อีกรอบก็คือภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เทสโต้ขอตอบว่า
ภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เทสโต้ขอ
ปิดคู่ซ่า
Yeah
ตอบว่า
แล้วผมจะเรียกตอบ
ใช่
นะครับ
โอเค
ถึงแม้ว่าคุณจะรู้คุณพูด keyword ไม่ได้
ก็ไม่ได้คะแนน
ก็ไม่ได้คะแนน
ก็ถามผิดก็ถามจะได้ตอบ
เดี๋ยวพี่ออฟช่วยบอกนะฮะเดี๋ยวทีมงานช่วยจดคะแนนเนาะวันนี้1
ได้ครับมา
v 1 v 1นะครับ11คำนะครับ ปอนพร้อมไหม
พร้อมครับพร้อม
ภูวินพร้อมไหม
ภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เทสโต้ขอตอบว่าพร้อมครับ
เทสโต
เยี่ยม พี่ออฟพร้อมไหม
พร้อมครับไปเลยแล้วกัน
ทั้ง 20ท่านพร้อมไหมฮะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ
อย่าพูดนะ
อย่าพูดห้ามพูดนะ
ขอบคุณครับ
ถ้าพร้อมแล้วสิ่งของที่ต้องคู่กัน คู่แรกคือ
อันนี้ไปครับ
ภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เทสโต้ ขอตอบว่า
ภูวินตอบว่า
ช้อนส้อม
ช้อนส้อมถูกต้อง และคู่ที่สองคือคู่อะไร
ตายแล้วตายแล้วแพ้แน่เลยคำไม่ทัน
ภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เทสโต้ขอตอบว่าเสื้อกับกางเกงครับ
ถูกต้องเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
ผมว่าผมรู้ชะตากรรม
บอลสู้เขาคู่ที่สามมาแล้ว ห้ามพูดห้ามพูด
ภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เท ภารกิจคู่ซ่าแฟนต้า คู่เทสโต
คู่เทโซ
ภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เทสโซขอตอบว่า
เอามึงไม่ให้เกียรติคนนี้เลยเหรอ
ผมมีศูนย์คะแนนใช่ไหม
อ่ะให้ปอน
ให้เขาตอบตอบ
ภารกิจแฟนต้า
ไป ภารกิจคู่ซ่า
โอเค ภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เทสโซขอตอบว่าตะเกียบนะครับ
เฮ้ยผิด
นะครับไม่มีเซนส์เลย
ถ้าอย่างนั้นภูวินเหมือนจะตอบ
ทำไมอ่ะ
นะ
มันกินตอนเช้าเช้ากินตอนเช้าเช้า
อ๋อภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เทสโซขอตอบว่าน้ำเต้าหู้กับปลาต้องโก
ถูกต้อง
โอ้โหก็ทำอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ย
หนูจ้าหนูไม่ใช่รุ่นพี่หนูไม่ใช่รุ่นนี้
รุ่นนี้เขายังไม่กินกัน
หนูอาจจะ breakfast ไปแล้ว
หนูอาจจะกินไข่ดงไข่ดาวเบคอน
ใช่
พวกเรานะกินทู
โตมาแบบนี้เลย
โอเค อ่ะคู่ที่สี่ครับนี่คืออะไร อะไรบนท้องฟ้ามันอยู่บนท้องฟ้า
รักไม่ใช่ดวง
เฮ้ยใกล้เคียงนะใกล้เคียงนะ
อ๋อ
ถ้า
อุ้ย ไม่เอาอ่ะไม่เอาให้น้องตอบ
ภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เทสโตขอตอบว่าพระอาทิตย์กับดวงจันทร์
ถูกต้อง
เก่งเธอเก่ง
เดี๋ยวขอย้ายฝั่งขอไปอยู่ข้างปอนแป๊บ
อาพร
โอ้
เดี๋ยวขอไปให้กำลังใจปอนแป๊บ
ผมตั้งใจฟังทุกคนมากเลยฮะมีผู้จัดการนั่งขำอยู่ข้างหลังนะครับผม
มันยากมันยากมันยากตรงที่ว่ามันต้องลุก
ครับต้องมีคนช่วยหน่อย
ใช่นะฮะ
ต้องมีพี่ไงมายืนช่วยผมตรงนี้โอเค
ได้เดี๋ยวพี่ช่วย รอบที่4ผ่านไปต่อไปเป็นคู่ที่5ครับไปได้เลย
มา ภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เทสโตครับขอตอบว่ายาสีฟันกับแปรงสีฟันหรือ
เฮ้ย
อันนี้เขาผมยังไม่ทันได้หายใจเขาตอบวะเนี่ย
ตาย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 
อันนี้คือเขาเอาจริงเกินปอน
เอาจริงเกิน
พี่ออฟเขาเอาจริงเกิน
ขอโทษ
อ่ะถูกต้องนะ5ผ่านไปต่อไปเป็นคู่ที่6ครับ
ภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เทสโตขอตอบว่ารองเท้าสองข้าง
ฟันตา
ไม่ใช่
ภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เทสโต
ภารกิจ
เอาละเอาปอนตอบ
ให้ปอนบ้างดิ
ปอนนะ
ภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เทสโตขอตอบว่ารองเท้าถุงเท้า
ถูกต้อง ไม่ผมเข้าใจแล้วคือปอนเป็นคนที่เกรงใจเว้ยเวลาคนอื่นพูดมาแล้วปอนภารกิจคุณแล้วพอคนอื่นพูดเขาไม่พูดแล้ว
ใช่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  ใช่ ใช่ ไม่เป็นไรปอนอายุเยอะขึ้นมันจะรู้เองว่าไม่ต้องเกรงใจมาก
เขา
ไม่ต้องเกรงใจมาก
ปอน ขี้เกรงใจผมขี้เกรงใจนี่คือคู่ที่6ต่อไปเป็นคู่ที่7ครับ
ครับ โอ้ภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เทสโตขอตอบว่าค้อนกับตะปูครับ
โอ้โห
ไปรถโรงเรียนเยอะๆไปรถโรงเรียนเยอะ
โอเคโอเค เก่งเก่ง
ก็พี่ก็ให้พวกผมไปด้วยสิครับ
ๆโอเค ได้เดี๋ยวบอกพี่ธง
ต่อไปเป็นคู่ที่8ผมอาจจะช่วยปอนอยู่นะนี่
อ๋อ ตอบได้เลยเนี่ย
ภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เทสโตขอตอบว่ากระทะกับตะหลิวครับ
ว่า ถูกต้อง
อย่างน้อยก็ได้2ข้อ
อย่างน้อย ไม่แต่เขาก็รู้แต่เขาก็แบบไม่อยากพูดละ
ให้น้องได้ให้น้องบ้าง
เราก็เก่งเกิน ต่อไปเป็นคู่ที่9นะฮะ
ภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เทสโต้ครับขอตอบว่า ปอนกับภูวินหรือเปล่าครับ
เฮ้ยถูกต้อง
ยอมก็ได้ยอมยอมอันนี้ยอม
ข้อนี้มันไม่ง่ายเนาะเพราะว่าข้างหน้าก็
แล้ว ไม่รู้เหรอ
รู้แต่ว่าตอบไม่ทัน
อ๋อขอโทษครับขอโทษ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 เดี๋ยวต่อไปพี่
ชี้สลับกันไป
ไม่
ช่วย entertain ดีกว่ามา
กำลังช็อตอยู่เมื่อกี้กำลังช็อตอยู่
มา
เอางี้เมื่อกี้ผ่านไป9คู่แล้วมีคะแนนข้อ
ภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคูเทโซขอตอบว่าออฟกันครับเอาไม่ใช่
ละคะแนน เฮ้ย ไม่ใช่เป็นออฟกับใครกับแฟนคลับเขาแฟนคลับเป็น
อ่ะบอลนะบอลนะไม่ได้เดี๋ยวพี่ปิดเอง
ภารกิจแฟนต้าภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เทสโต้ขอตอบว่า
คู่ซ่า
ปัปปี้กับเบบีเหรอใช่ไหม
ไม่ใช่ ออฟถูกแล้วออฟกับ
อ๊อฟกับเบบีอ่ะ
มีลูกโต้
โอเค
ผ่านไปทั้งหมดนี่หมดแล้วเหรอ
เหลือ ต่อไปข้อสุดท้ายหรือเปล่าครับ
อ๋อมีข้อหนึ่งเอางี้ข้อนี้ให้ไปเลย10,000 คะแนนโอเคป่ะ
โอเค
จะได้สู้กันหน่อย
มา
โอ้โหเหมือนคะแนนเลยเหรอตายละ
อันนี้ข้อที่ 9 ข้อที่ 11 10,000 คะแนนนะฮะ จัดไป โอ้
ภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เทสโต้
ปอนเราตอบเลย
เอาเลยพี่เอาเลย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 
อะไรนะ อะไรนะ
อะไร
อะไรอ่ะไม่รู้อะไร
อะไรเนาะ
ตอบพร้อมกันไหม
แฟนอ่ะตอบพร้อมกันดีกว่า
ตอบพร้อมกันไปเลย3คนนี้ยังไงก็ได้อยู่แล้ว
ตอบพร้อมกันไหม
พูดพร้อมกันไหม
โอเค
5 4 3 2เฮ้อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
ภารกิจ
ไม่ต้อง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาตั้งแต่แบบคำแรกดีกว่า
โอเคครับ โอเค
โอเค
5 4 3 2ภารกิจคู่ซ่า
ภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เท
แฟนต้า
เทสโต
สโตขอตอบว่าแฟนต้าคู่เทสโต
ขอตอบว่าแฟนต้าคูเทสโต
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
มันจะดีป่ะวะเนี่ย
ไม่คือทีหลังก็ไม่ต้องภารกิจคู่ซ่าแล้วทีหลังก็ตอบแพนต้าคู่เทโต้ไปเลย
ครับ โอเค
เพราะเมื่อกี้พอไปพูดยาวๆปุ๊บตะกุกตะกักเลย
เท่ากับว่าชนะทั้ง3คน
ชนะทั้ง3คน
ก็โดนลงโทษหมดเลยแล้วกัน
เก่งมากทั้ง3คนโดนลงโทษหมดเลยนะฮะการลงโทษของเราก็คือวันนี้เรามีโอ้โหพี่ออฟคุณเป็นคนชอบแฟชั่นเนี่ย คุณเป็นคนชอบการแต่งตัว
ใช่ แต่เป็นคนชอบเลือกนะ
อ่ะเดี๋ยวให้ใช้สิ่งเหล่านี้เนี่ยแต่งตัวให้กันและกันหน่อยดีกว่า ก็เป็น outfit น่ารักน่ารักนะครับในภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เทสโตของเรานะครับ
ครับ
แต่งตัวให้กันก็ได้
หนูเอาแว่นไหมเอาแว่นไหม
ได้หมดแล้ว
เอานี่เอาเนี่ยขอพี่ขอละถือว่าพี่ขอ
ในฐานะพรีเซนเตอร์ของเทสโตพี่ต้องมีมันฝรั่งแล้วไหม
ครับขอบคุณมากเลยอุ้ยอยู่เป็นสุดๆ
น่ารักไหม
พี่มันจริงอ่ะ หนักอ่ะ
เฮ้ยอันนี้แฟนเพลงเอาองุ่นมาให้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มอบเอาคุณหน่อย
ขอบคุณครับ อันนี้เอาไป
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้สระผมเหรอ
ทำไมอ่ะ
หัวมันเชียว
โอ้หนักมากทุกคน
อันนี้น่ารักอันนี้น่า
ไหนใส่ไหม
นี่ป๊อป
รักอ่ะอันนี้น่ารักหัวอะไรอ่ะแตงอะไรอ่ะแตงโมเหรอเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ส้ม
ตีปากแตกเลยแตงโมมันสีแดง
<laughs> พูดไปเรื่อยเรา
ไหนใส่ได้ป่ะโอเค
โอเคหัวกำลังเลมอนเลยนะฮะถ่ายรูปซะหน่อย นะและนี่ก็คือภารกิจคู่ซ่าแฟนตาคู่เทสโตของเรานะครับ ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะเราอยู่ร่วมกัน อย่างสันติ
ใช่
เก่งมากนะฮะ
นี่ยิ่งกว่า Paris Fashion Week นะ
เออมันล้ำไงแก
ล้ำมาก
มันล้ำเลย
พวกเธออยากถ่ายไหม
พาไปหน่อยพี่อ๊อฟ ได้รูปทั้ง3คนแล้วนะฮะก็อย่าลืมนะครับติดแฮชแท็กกันไปด้วยนะกับแฮชแท็กภารกิจคู่ซ่า
เดี๋ยวเราหักขาด้วยไหมพี่
แฟนต้าคู่เทสโตนะครับ ย่อให้นะฮะ แฮชแท็กวันนี้นะภารกิจคู่ซ่าแฟนต้าคู่เทสโตนะครับได้รูปทั้ง3คนแล้วก็ใส่กันเข้าไป
ได้รูปกันยังได้รูปกันยัง
ข้างบนสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีนะระวังเรื่องกระจกนะ
ตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอตรงนี้มองไม่เห็นเหรอ โอเค
ประมาณนี้พอหอมปากหอมคอนะฮะ
ครับ
ครับ
แต่เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ทั้ง3คนนะครับไปเตรียมตัวก่อนเพราะว่าทั้ง3คนนี้เนี่ยจะมีบทเพลงนะฮะที่จะมามอบให้กับทุกคนด้วยนะ ก็พี่ออฟ8เพลงปอนด์ภูวิน7เพลงรวมกันเป็น15อ่ะ
โอ้โห
เยอะไปเหรอเอ้า
เยอะไปนิดนึงเลิกเที่ยงคืนเหรอ
เห็นช่วงที่ทำงานทำแบบสร้างบ้านไง
ทางบ้านแต่ว่าวันนี้เอามาแค่หนึ่งเพลงครับ
อ๋อโอเค
ฝากช่วยร้องด้วยได้